เอ่อสามตัวหก เลขธูปคือหกสามสี่เลขธูปคือหกสามสี่เลขประทัดนะคะเลขธูปหกสามสี่เลขประทัดหกห้าสามนะคะสองศูนย์หกห้าสามสองศูนย์อันนี้คือเลขประทัดหนึ่งแก้บนนะคะหนึ่งเลยจุดเมื่อกี้นี้หนึ่งพันนัดตอนเปิดเปิดไอ้นี่เปิดไลฟ์สด นะคะหกห้าสามสองศูนย์ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะหยกสวยมากทุกคนจะบอกว่าหยกสวยมากใช่ค่ะหยกหนึ่งจะทำไปเส้นใหญ่เพื่อถ้าลูกค้าคนไหนใส่ไม่ได้ให้เอาให้เอาออกได้นะคะเพราะว่าหยกอะสวยจริงๆสวยแบบสวยมากลูกค้าหนึ่งให้ดู หยกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ธูปลูกค้า ธูปลูกค้าบางคนบูชาแค่ธูปหนึ่งไม่ได้ให้เข้ากลุ่มนะหนึ่งต้องแจ้งก่อนนะคะธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ ธูปนะคะร้อยห้าสิบเก้าบาทธูปร้อยห้าสิบเก้าบาท ธูปร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งชุดได้สิบชิ้น ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งชุดจะได้ไปสิบชิ้นนะคะ หนึ่งชุดจะได้ไปสิบชิ้น ขอไปที่รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย งวดที่แล้วว่าหนึ่งฟันอะไรนะหนึ่งฟันห้า งวดนี้หนึ่งคิดว่าน่าจะมีห้า
เอามาเลยเหรอ
เอาขึ้นก็ได้ค่ะมันมืดมืด ห้างวดที่แล้วใช่ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งทำได้เด่นตัวนี้ รัฐบาลไทย งวดนี้ หนึ่งขอให้ในไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ หนึ่งฟันห้า หนึ่งขอฟันตัวเดิม เอ้ยยังไม่ฟันนะเอ้ยยังไม่ฟันหนึ่งขอยังไม่ฟันแล้วกันเพราะยังไม่มั่นใจตัวไหนแต่รัฐบาลไทย หนึ่งได้เด่นสองตัวนี้ รัฐบาลไทยหนึ่งได้เด่นสองตัวนี้ค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งได้เด่นสองตัวนี้นะคะคนที่คนที่ได้ไปในซองอะลูกค้าซื้อเลขในซองเลยค่ะโอเคไหมฟังให้ดีนะคนที่ได้รัฐบาลไทยในซองไปคือซื้อเลขในซองเลยนะคะในซองหนึ่งให้ตัวไหนหนึ่งวงตัวไหนเอาตัวนั้นในซองหนึ่งให้ตัวไหนหนึ่งวงตัวไหนเอาตัวนั้นนะคะคุณบรรจคุณบรรจรอะไรเนี่ยไม่ทำนิสัยแบบนี้นะจ๊ะ ไม่เอานะคะ อ่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งได้เด่นสองตัวนี้นะคะหนึ่งได้เด่นสองตัวนี้แต่หนึ่งยังไม่รู้ว่าหนึ่งจะฟันตัวไหนหนึ่งยังไม่บอกว่าหนึ่งจะฟันตัวไหนหนึ่งยังไม่หนึ่งยังไม่ไม่ฟันขาดนะคะว่าหนึ่งจะฟันตัวไหนแต่คนที่ได้ไปแล้วในซองฟังให้ดีนะ